ปุ่ม Home จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ใช้เว็บไซต์ใดเว็บไซต์หนึ่งอยู่เป็นประจำนะครับ สมมติว่าผมชอบเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ เพื่อเข้าไปเล่น Facebook เราก็สามารถกดปุ่ม Home นะครับ เพื่อทำการเข้าหน้า Facebook ได้เลยแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สมมุติว่าหน้านี้กดปุ่ม Home มันก็จะเข้าหน้าของ Facebook เลยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่จุด3จุดตรงนี้นะครับ จากนั้นกดไปที่ Setting ของเพื่อนๆอาจจะปิดอยู่นะครับ ปุ่ม Home สังเกตตรงนี้นะครับ เวลาเราปิด ปุ่ม Home จะหายไปนะครับ ให้เรามาปรับตรงนี้นะครับ เป็นเปิด ปุ่ม Home จะแสดงขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เราทำการคีย์เว็บไซต์ที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับ สมมติว่าผมจะใช้เป็น Google แล้วกันนะครับ www.google.com จากนั้นกด Enter นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ Show Home Button นะครับ ของเราก็จะกลายเป็น Google แล้วนะครับ เวลาเรากดปุ่ม Home และหน้าของเราก็จะกลายเป็น Google แล้วนะครับ สมมติว่าเวลาเราออกและเข้าใหม่ กดปุ่ม Home Google ก็จะแสดงออกมานะครับ เราก็สามารถพิมพ์เสิร์ชค้นหาข้อมูลต่างๆ ได้โดยง่ายนะครับ โอเคครับ ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ